สนิทกันขนาดนี้ต้องมีเรื่องที่แบบเวลาไปทำอะไรด้วยกันต้องมีเรื่องมาเมาส์เผากันนะดิถูกไหม
อืมก็อย่าเมาเลยดีกว่าอย่าอย่าดีกว่า
มันมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยคุณร้อนตัว
ไม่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 ได้ร้อนใครร้อน
เฮ้ยคุณร้อนตัว คุณร้อนตัวนะครับอ่าเมาส์หน่อยเมาส์ซีหน่อย
เออ
ไม่รู้ว่ามันออกอากาศได้หรือเปล่า
ไม่ได้
เออแล้วแต่แล้วแต่
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ซีชอบไปว่ายน้ำที่ห้องผมแล้วอยู่คอนโดฮะทุกครั้งก็อยู่ด้วยกันซีเข้าห้องน้ำเสร็จ ออกไปเสร็จเอ้ยซีไปไหนอ๋อเดี๋ยวผมกลับแล้วพี่ผมเข้าไปห้องน้ำ
เฮ้ยโทษนะใครเอาเชือกมามัดไว้ดิ
เต็มเลย
ไม่นิ่งเลยตัวเนี้ย
ชอบเข้าห้องน้ำแล้วไม่กด
ชอบทิ้งเอาไว้เออแล้วเราก็ต้องไปแบบ
ใช่ชอบทิ้งเอาไว้ ไม่เออแล้วผมผมก็กดซีเดี๋ยวต่อไปอะเข้าห้องน้ำแล้วกดด้วยนะครับพี่ ว่ายน้ำเสร็จขึ้นมาเข้าห้องน้ำต่อ พี่เดี๋ยวผมกลับนะอ่ะโอเคซีขับรถดีไปอยู่ ยังมีอีกเหรอ
มันจริงไหมเฮ้ยเราต้องแก้ข่าวเรื่องนี้มันจริงหรือไม่
ก็จริงแต่ว่าคือมันด้วยความแบบ เรารีบไงเราก็แบบไม่ใช่อะไรเราแค่รีบไม่เฉย
ไม่จะบอกว่าจริงๆอ่ะพี่ก็เป็น
คือจริงๆผมกลัวพี่บีอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเขาจะแบบลืมกดห้องน้ำลืมความความสะอาดแล้วก็เลยแบบ
ทิ้งไว้เผื่อให้พี่ทำงาน
หยอดไว้หน่อย จริงๆเป็นอย่างนั้น
เออ
แต่ผมรู้ผมรู้
วันหลังเราแก้ตัวแบบนี้พอพี่ก็เป็นเพื่อนบอกว่าประหยัดน้ำคือทั้งวันน่ะเข้ากันให้เสร็จเลยทั้งบ้าน
อ่ะ อ๋อ
ค่อยกดตอนก่อนนอนทีเดียว
เอ้ยไอ้
ประหยัดน้ำไงกดทีเดียว
เอ้ย
กดทีเดียว
จริงๆแล้วตัวน้องอ่ะเป็นคนที่ขี้ลืมอยู่แล้วครับเพราะว่า
ครับ
AirPods อะไรเงี้ยหูฟังอ่ะซื้อใหม่ประมาณ สามสี่ กล่องนะฮะ
อ่ะเขาเผาเราขนาดนี้แล้วเราอ่ะ
เราเอาคืน
คือผมไม่ก็อยากจะเผาเขาพี่แต่แบบ ไม่รู้จริงๆเลยตอนนี้ไม่ในหัวนี่ไม่เหลือเลยอ่ะ
หมายถึงว่า
คือ คือเขาก็เป็นเนี้ยบอะเราก็ไม่รู้เลยว่าแบบจะเผาเขายังไง
อ๋อเป็นคนเนี้ยบเหรอ
เฮ้ยคุณเนี้ยหมายหมายถึงว่า
เขาเขาเนี้ยบในความเหมือนเขาสุขุมในความเนี้ยบเขาอะแต่ตัวจริงเขาอะไม่ได้เนี้ยบอย่างนั้นนะ
เอายังไงเล่าสิหนู
คือคือพี่เห็นภายรอบเห็นไหมดูแบบดูเนี้ยบไหมดูเนี้ยบไหม
เออ
เอาจริงๆนะเอาจริงๆนะมึงดูอึดอัดกันมาก
เออกลัวกลัวกลัวสันหลังว่ะเออ
มึงดูแบบมาสิมึงมาเลยมึงเอาเลยเนี่ย
เอออ่ะ
ผมไปห้องเขาอะกลับไปที่ห้องเขาเหมือนเดิม
อ่ะ เออ
เอาห้องแล้วฮะ
เปิดประตูปั๊บเข้ามา
มีอะไรวะ
ฟุบ เฮ้ยพี่ตรงนี้เป็นเป็นโซฟา
เออ
พี่โซฟาตรงนี้ทำไมมันนั่งไม่ได้พี่ของเต็มเลยอะ
เออ
ก็อ๋อนี่น้องพี่วางของพี่เพิ่งมาอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยอะ
เออเออ
เข้าใจเพิ่งมาอยู่เพิ่งย้ายมาอยู่
แต่ไม่ได้จัดห้องอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าไม่เข้าจัดห้องแล้วก็เดินไปห้องครัวโหพี่ตู้เย็นพี่เพิ่งมานะของเต็มเลยอะ
เออ
ของเต็มตู้เย็นเลยอ๋อนี่เพิ่งพี่เพิ่งมาเหรอ เดี๋ยวก็พี่ก็เก็บของไว้กินหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยก็คืออ่ะผมก็เข้าห้องนอนเขา
อ่าอ่า
เจออะไร
เจอ
เฮ้ย อย่าบอกนะใช้ยังใช้ยัง ใช้ยัง
อะไรอะไร
ไม่รู้ว่าเข้าในห้องนอนเจออะไรอ่ะแล้วมันอึกอักอึกอักแล้วก็ต้องรู้ว่าแกะใช้ยังหรือยัง
ไม่ไม่คือเจอเข้าห้องนอนปั๊บเจอห้องเขาโลกไม่ไม่ได้อะไรอย่างนั้น
อ๋อคือเหมือนว่าเราเห็นเขาเป็นคนเนี้ยบอะแต่จริงๆพอ
อ่า
อืม
เราไปเจอไปเจอบ้านเขาบ้านเขารกมากสรุปเราเป็นคนเนี้ยบหรือเราเป็นคนยังไงกันแน่
ไม่เป็นเป็นคนที่แบบ เออเวลาถอดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็แบบเอาทิ้งไว้ก่อนเอาทิ้งไว้ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วก็
เอออย่างนั้นนะ
ก็ไม่แปลกนะที่คนจะขี้ทิ้งไว้อะ ทำไมแล้วจะไปละคันนี้จะไปรังเกียจอะไรเขา เรามีสิทธิ์อะไรไปรังเกียจเขา
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.